ดีครับผมทุกคน โอ้ยมาแบบเดือดๆเลยนะคู่นี้ เป็นทางด้านทีม SWAT เจอกับ TEAM FLASH ครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย โซซาฮะดันเข้ามาแล้วจังหวะนี้แต่เป็นโคเมนะที่โดนสกิดแล้วโซซาเรียบร้อยน็อกหนึ่ง เปิดมาก็แหลกแล้วนะ เปิดมาก็แหลกแล้ว แล้วโคเมตไปสวนมวยนะคนหนึ่ง จับภาพยาวๆเลยฮะจังหวะนี้ วิลลี่ฮะตรงบ้านไม้กับเจม และเป็นฮาร์ดี้นะที่อ้อมมา แล้วคาเคนนะเจอ2รุม1หรือเปล่านี่ไงเจอ2ต่อ1เรียบร้อยเหลือฮาร์ดี้ก็สุดท้ายอยู่ไกลกว่าเพื่อนด้วยและเล่นเป็น M500 ฮะเริ่มที่จะตายวงหรือเปล่า และโดนประชิดฮะ เรียกอุ้ยสวนหัวได้ แล้วตัวที่2ก็จะสวนได้หรือเปล่าแล้วซ้ำศพฮะเพื่อจะเอาคิว เรียบร้อยฮะ1-0คะแนนคิวมันไม่เกี่ยวแล้วนะตอนนี้นะ มันไม่เกี่ยวแล้วเน้นชนะกับแพ้ ชนะก็คือเข้ารอบ8ทีม แพ้ก็คือตกรอบทันที มาดูครับผมทางด้านทีมสวัสดิ์กันบ้างโคเมตฮาร์ดี้คราเคนโซซาด ทางด้าน TEAM FLASH นะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนคนเล่นด้วยนะ เป็นเคยอม วิลลี่นะที่มาแทน C4 นั่นเองเจม ต้น เคโอจีมวยนะ เคโอจีจริงด้วยนะครับผม King of Gamer Sniper Viper แล้วเป็นทางด้านต้นนะที่โดนสกิดมา ต้นโดนรุมฮะจังหวะนี้ แล้วเป็นทางด้านมวยนะและป่าที่อ้อมหลังมา มีตัวเปิดจุดฮะแต่ยังไม่ชาร์จเพราะว่ามีตัวซ้อนไกลๆฮะแล้วรู้สึกว่าเจมเนี่ยจะเข้าไปช่วยเพื่อนทันหรือเปล่าเรียบร้อยฮะมวยนั้นน็อกดาวน์ไปเรียบร้อยโดนเขี่ยวไปเป็นฮาร์ดี้ที่ยิงไกลๆอยู่ทางด้านนี้แล้วเจอแล้วฮะ ยิงไปดีเซิร์ตโดนไป67ฮะแล้วน็อกดาวน์หรือเปล่าแล้วกระโดดมาไอวอต่างฝ่ายตั้งไอวอฮะเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปหนึ่งแล้วต้องโซซาจะเข้าประชิดมาแล้วโดน เรียบร้อยฮะโอ้โหเอาเรื่องจัดนะสองคนนี้เจมฮะยิงซ้ำศพไปก่อนแล้วจังหวะนี้ กะสวาที่ได้เปรียบ4-2เป็น2-2เฉย คราเคนอยู่ไหนฮะคราเคนชุบเพื่อนก่อน โอ้โหเอาเรื่องนาตี้นี่นะเอ้าแล้วโคเมตออกอย่างนี้เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นเหรอ อ๋อเขาย้าย position มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ TEAM FLASH ว่าไงดีครับผม ทีมที่เต็งหนึ่งของการแข่งนี้นะ เล่นตัวไกลๆเปิดไป damage บอกเลยว่าเจ็บนะ แล้วจะประชิดหรือเปล่าน่าจะดันประชิดแล้วฮะนี่ฮะเจอกันหนึ่งๆแล้วปาดกันมา เรียบร้อยฮะเหลือวิลลี่ก็สุดท้ายวิลลี่จะไปเอากับโคเมนหรือเปล่าโคเมนรู้สึกว่าจะดักตรงนี้ละ วิลลี่ก็ต่างฝ่ายต่างรู้นะ คราเคนเนี่ยยังไม่เข้าด้านในวงบีบเลยนะ แล้วเจอกับวิลลี่เรียบร้อยแล้วฮะโดนเปิดจุดจังหวะนี้ ให้คาเกนออกอุ้ยหัวแตกแล้ววิลลี่ 2-1 หรือเปล่า ไหวหรือเปล่า 2-1 เรียบร้อยไม่ไหวฮะเป็นโคเมตที่เก็บคิวไปได้ฮะ1-1ครับผม 1-1ด่านต่อไปเป็นด่านโรงสีว่ะด่านนี้ ต้องรอดูว่าจะเล่นแผนยังไง ต้องมารอดูฮะว่าจะเล่นยังไง อันนี้ผมไม่ได้ใช้หูฟังนะ ไม่ได้ใช้หูฟังเลย คู่ตึงนะคู่ตึงนะบอกเลย สว่างนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่3ของกรุ๊ป A และกรุ๊ป D หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ากรุ๊ป D เนี่ยตารางคะแนนสูสีกัน แล้วโซซาดอ้อมมาเพื่อจะเอาใครครับเนี่ยเอาต้นหรือเปล่าไม่ใช่ต้นนะต้นดิ แล้วหมวยนะ เห็นตัวลอดช่องตอนนั้นฮะ ถอยไปหาเพื่อนหรือเปล่ารู้สึกว่าจะถอยไปหาเพื่อนแล้วรู้สึกว่าต้นเนี่ยน็อกดาวน์ไปหนึ่งแล้วเกมฮะซ้อนทันหรือเปล่า แล้วปาดกลับมาโดนส่วนกลับมามันก็เลือกที่จะน็อกดาวน์หรือเปล่าฮะแล้วหมวยนะถอยไปอยู่คอนเทนเนอร์ตัวเองแล้ววิลลี่ก็น็อกดาวน์ไปเหมือนกันให้มันดูทางด้านโซซาดกันมาเข้าประชิดเรียบร้อยแล้วยิงมาน็อกดาวน์ไปหนึ่งฮะ โอ้โหเอาเรื่องจัดแล้วฮะรีบปั๊มยาไปก่อนแล้วโคเมสฮะแล้วตัวสุดท้ายแล้วเจอกับคนที่ตัวสุดท้ายของเขาว่าไงดีแล้วปาดกลับมายังไม่โดนใครยังไม่โดนใครคราเคนเห็นตัวแกแล้วโซซาจะเข้าไปชิดด้านในหรือเปล่าแล้วเข้าอยู่คอนเทนเนอร์ฮะจังหวะนี้เข้าอยู่ในคอนเทนเนอร์โอ้โหปาดฮะดีเรียบร้อยฮะเป็นทางด้านคราเคนที่ยิงออกไปได้2-1สวัสดนำ สวัสดล้ม TEAM FLASH ได้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าล้มได้อ่ะ ก็ต้องรอดูเลยครับ ว่าเป็นฝั่งไหนที่เข้ารอบ8ทีม เรามารอดูกันฮะ ผลงานของทีมสว่างนี่คือเงียบมากเลยนะ ผลงานเขาก็คือเงียบมากส่วน TEAM FLASH นี่คือ ถ้าพูดถึง TEAM FLASH ในการแข่ง CC นะคือเขา ชนะรัวๆเลยนะ แพ้แค่เกมเดียวแพ้ MNB ป่ะ หรือก็อดวะจำไม่ได้ฮะโอ้ยแล้วปาระเบิดจับเวลาไปจังหวะนี้ โดดกลางอากาศหรือเปล่าโดนใครไม่โดนน็อกดาวน์ไปหนึ่งฮะเป็นทางด้านหมวยนะที่โดนน็อกดาวน์ไปแล้วเกมเลือดเหลือน้อยจัดนะแล้วมีตัวซ้อนเข้าหลังมาเรียบร้อยเกมน็อกดาวน์ไปเลยวิลลี่ตัวสุดท้ายแล้วปาดกลับมาโดนสวนกลับมาแล้วไต้วอเอวอของเขาจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าแล้วสวนกลับไปเหมือนกันจังหวะนี้เขาเอาได้หรือเปล่าตัวของเขาแล้วเลือกที่จะซ้ำศพไปก่อนนะโอ้โหแล้วโดนรุมเรียบนี่เรียบร้อยฮะ 3-1ครับ SWAT เอาเรื่องจัด SWATเขาน่าจะไปฝึกซ้อมทีมเยอะนะ ดูจากการเล่นวันนี้แล้วนะ เขาน่าจะไปฝึกซ้อมเยอะมากเลยแหละดูดิ นำมา 3-1 แล้วอ่ะ TEAM FLASH ยังสู้ไม่ไหวเลยนะตอนนี้มวยนะยังไม่เปิด first blood ให้ตัวเองเลยนะผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ชื่อมวยนะ ต่างฝ่ายต่างขยับ เพื่อที่จะดันเอานะ ตอนนี้คือ TEAM FLASH ยึดวงเรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ต้องตั้งรับให้แน่นด้วยนะ นี่ครับสวัสดอ้อมมาเปิดน็อกดาวน์ได้หรือเปล่ายังไม่น็อกดาวน์ฮะแต่เป็นตัวเองที่น็อกดาวน์โซซาน็อกดาวน์ไปทางด้านฮาร์ดี้ฮะปะทะกับใครอยู่แต่ส่วนน็อกดาวน์เป็นเหมือนกันแล้วเจอกันซึ่งหน้าและปาดมาโดนหลังเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปเหลือโคเมดฮะ โคเมดเจอกับตัวหน้าเขาแล้วปาดกลับมายังไม่เจอเจออะไรล่ะเจอกับหมวยนั่นหรือเปล่ากระโดดข้ามหน้าต่างมาต่างฝ่ายต่างข้ามหน้าต่างฮะและไอวัวของหมวยจังหวะนี้ปาดกลับมาและหมวยน็อกดาวน์ไปมีตัว support อย่างเจมเข้ามาหลังมาเหลือคราเคนคนสุดท้ายคราเคนลูกซองยาวของเขาจะเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่าแต่ไม่ได้ฮะโดนต้น headshot ไป2-3โอ้โห TEAM FLASH เหลือคนเดียวเลยนะเมื่อกี้นะ เสียดายครับผมออกไปอย่างนั้น ต้นสวนนัดเดียวล่วงหัวแตก2-3ฮะ เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว TEAM FLASH เขาจะเอาชนะได้หรือเปล่าฮะ โคเมดนะฮะห้องน้ำของเขาแล้วโซสานะโอ้โหจังหวะนี้เลือดเหลือน้อยจัดจะโดนถมหรือเปล่าเนี่ย น่าจะยังนะ ทางด้านฮาร์ดี้ฮะในบ้าน เอาแล้วระเบิดจับเวลาจังหวะนี้ปาไปฮะระเบิดโอ้ไม่ถึงฮะ ระเบิดจนสลัดค่อนข้างที่จะหนักมากนะถ้าปาไปสูงๆเนี่ยมันไปไม่ถึงนะไปไม่ไกลด้วยประเด็น มุยนะเจอกับโซซาเรียบร้อยโซซาโดนเขี่ยวไปมาดูทางด้านโคเคนอะไรล่ะคราเคนปะทะหลังกำแพงจังหวะนี้และส่วนกลับไปน็อกดาวน์ไปเช่นกันฮะ เอาเป็นฮาร์ดี้ขอโทษแล้วโคเมดอยู่ไกลๆว่าเพื่อนแล้วไม่ช่วยช้อนแล้วจังหวะนี้ฮาร์ดี้ ฮาร์ดี้เห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาและโดนส่วนกลับหลังมาเรือโคเมดคนสุดท้ายที่เลือดเหลือน้อยจัดเลย ปั๊มยาก่อนไหมฮะ ตอนนี้คนที่อยู่ใกล้โคเมดก็คือหมวยนะ หมวยนะจะเข้าไปเจอหรือเปล่าฮะน่าจะรู้หรือเปล่า รู้แน่ผมว่ารู้แน่ เนี่ยเขารอตรงนี้เนี่ย เอาแล้วเข้าด้านในบ้านแล้วเห็นตัวอย่างมวยนะมวยนะปาดกลับมาโอ้โหแล้วเลือดเหลือน้อยจัดเรียบร้อยให้ติดประตูเลยเข้าบ้านไม่ได้ตีเสมอได้ครับ TEAM FLASH ติดประตูอ่ะเมื่อกี้ ถ้าไม่ติดประตูนี่คือรอดนะ รอดแค่แป๊บเดียวแล้วก็โดนโถมตาย มวยนะทำไปได้2คิวในตาเมื่อกี้ วินเมื่อกี้ ระเบิดฮะ แล้วเห็นจังหวะนี้ เจ็บจัดโซซาดเข้าประชิดฮะ โอ้ยแล้วทุกคนแล้วทีมสวัสดิ์โคตรพลาดเลยฮะคือไปจอดจงตัวคนเดียวของทางด้านทีมแฟลตนะฮะเรียบร้อยฮะเล่นอย่างนี้ โอ้โหโคตรพลาดเลยฮะ ก็คือทั้งทีมสวัสดิ์เนี่ย ไปโฟกัส แค่ตัวเดียวนะ คือเขาโฟกัสแค่ตัวเดียวแล้วทางด้าน TEAM FLASH นี่คือเข้าหลังมาได้สบายเลยฮะ จากที่ TEAM FLASH ต้องดันขึ้นไปแบบยากๆฮะทำให้เขาเข้าหลังแบบสบายๆเลยฮะเมื่อกี้ สวัสดิ์พลาดฮะจุดเมื่อกี้ เข้าไปทั้ง4คนไปโฟกัสแค่คนเดียวเองก็คือตรงไอ้วอวงไอ้วอตรงบันไดอ่ะ ตรงเมื่อกี้ตรงที่ตายไอ้วอแดงเมื่อกี้ ก็โฟกัสแค่ตรงนั้นจุดเดียวจุดอื่นไม่ได้โฟกัสฮะก็เลยทำให้ TEAM FLASH เนี่ยเข้าหลังมาได้ง่ายๆแล้วก็TEAM FLASH ก็ทำได้ดีนะก็คือซ้อนเพื่อนได้ไว เพื่อนโดนโถมแล้วนะเมื่อกี้แต่เขาไปซ้อนไวไง ต้นฮะประชิดบ้านฟาร์มเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวขวาเขามีตัวละเปล่าฮะนี่ฮะเป็นโคเมสฮะโคเมสโอ้โคเมสเป็นลูกซองแล้วถ้าเป็นปืนไกลน่าจะออกขวาไปนิดนึงแล้วก็ปาด เจมส์ได้นะไอ้ปาดต้นได้นะเนี่ยไม่ใช่ตัวดิเนี่ยต้น เอ้าแล้วขึ้นอย่างนี้แล้วปาดไปก่อนน็อกดาวน์ไปหนึ่งฮะ แล้วโอ้โหมีตัวสะกิดจากด้านหลังฮะ แล้วปาดกลับมาโอ้โหน็อกดาวน์ฮะเรียบร้อยแล้วมีตัวอย่างวิลลี่จะเข้ามาฮะ จะปาระเบิดขึ้นไปก่อนหรือเปล่าเล่นเรียบร้อยฮะโดนโซซาดไม่ใช่โซซาดดิเป็นโคเมตฮะโคเมตปาระเบิดลูกเดียวน็อกดาวน์ไปถึง2หรือเปล่าเมื่อกี้น็อกดาวน์ไปถึง1ตัวแล้วโคเมตจะเข้าประชิดเรียบร้อยฮะก็ประชิดแบบไม่มีตัวซ้อนแล้วคราขึ้นมาซ้อนได้ทันฮะและตั้งไอวอลไปก่อนนะจังหวะนี้ทีมแฟลตแล้วก็สุดท้าย ในบ้านนะ คือใครคือเจมส์โอ้โหเจมส์เขี่ยฮาร์ดี้ออกไปก่อน2-1แล้วเจอกันซึ่งนะโอ้โหฮาร์ดี้ไอเจม เอาคราเก้นลงเอาโซซาลงได้ไงฮะแล้วคราเคนจะเข้าไปซ้อนฮะจังหวะนี้มาดูทางด้านเจมส์ก็บ้างเลือกที่จะปั๊มยารอก่อนและมีตัวจะเข้ามาชาร์จเข้าฮะจังหวะนี้รู้สึกว่า